อันนี้อีหยังนี่ คืออีหยังนี่ ปลาแดกค่ะ ซ้ำสิไปอยู่เป็นเดือน
แม่งตัวเก็บขึ้น ห้ามบ่ได้ก็บ่อยู่
วันยายไส้สิไปสูบส่างเด้อค่ะ ลำไม้ถอยถอยไม้เลยค่ะ ลงทุนถอยไม้ จีหอยค่ะ พอหน่อยไปก่อน <laughs> สูบสูบสูบสาง วันยายไส้สิไปสูบส่าง เบิ่งสิงไข่เพิ่น เป็นกอเลยค่ะ เอาไปปลูกคือเอาไปหยังนี่
ใส่หม้อลงไปเพราะหยังว่า
อันนี้อีหยังนี่ คืออีหยังนี่ ปลาแดกค่ะ ซ้ำสิไปอยู่เป็นเดือน
แม่งตัวเก็บขึ้น ห้ามบ่ได้ก็บ่อยู่
วันยายไส้สิไปสูบส่างเด้อค่ะ ลำไม้ถอยถอยไม้เลยค่ะ ลงทุนถอยไม้
กินเด้อ
มากินมา มากินเด้อค่ะ เดี๋ยวสิไปจับปลาคอใหญ่ให้เบิ่ง <laughs> อะไรค่ะ ชุดยังชีพ โอ้ยหนัก เตา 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 หวดไว้ไปหนึ่งปลาหนึ่งเขากินค่ะ ข้างนี้ในนี่ก็สิเป็นทาน อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงสิตัด ตัดภาพให้เบิ่งนะคะ แตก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 แล้วค่ะ สวอกสวิง สวอกสวิง สวิง สวัง ไปแล้วบ่
ไปเลยตัว
จ้า คักแท้ <laughs> ใส่อยู่ <laughs> ปาด ลำบักใหญ่เลยค่ะทอ แตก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  กำลัง ค่ะ กำลังเตรียมตัวนะคะ ตั้งสูบนะคะ
วันไหนเลิก
ต้องซอยกันนะคะ
บ่เลิก พอกันหมด
สูบเนี่ยใหญ่เติบนะคะเนี่ย
ดันดันก็ใช่เจ้าดันอะไรเด้อเดี๋ยวผม นี่ก็เออ ว่าง เอาเอาซ้ำได้สุดเดี๋ยววิธีจับไอ้นั่นนี่ จับตั้ง จับตั้งจับตั้ง เอาว่างว่าง
รถมันสั่นได้มันบ่รู้ เออรถมันสั่นได้ล้อบ่คันล้อมันแน่น
ผมเป็นปัญญาสายฟ้านยาวนี่ ผู้ใดเป็นตัวได้ได้เลย เดี๋ยวเอาเดี๋ยว ถึง นิด
ง่ายนัก
นี่
สิ
ทาผมตั้งยากก็ยัง ทาเดียวนะจ๊ะ
<laughs> ลงทุนนั่งตากแดดนะคะ เพื่อ
ฟังซาด้วยของผม
นะคะ เอาภาพมาให้นะคะ
ฟังซาตั้ง สายพานน่ะถ้ามันยาว
ทุกๆคนได้เบิ่ง
ให้ลูกหลานมาถาม
ที่โปโป้นั่น โอ้ย ตาซ้ายเด้น่ะ
เขาย้ายนั่นบ้านทมย่างฮะฮะไปล่างผาบันนี้สนสินไปพันสายยาวแบบนี้แหละขาละหักหมด
เจ้าสิหามจะได้เห็นหมอนขึ้นว่าตกหมอง
บ่มูใส่สินอย่าให้เพิ่นย่างไก่เรื่องมูจักคือเก่ามาผู้มีบทเรียนนี่หางสินซ้ำนี่แม่ แล้วก็ย่างพี่เด้ก็ใส่
มันบิดมันบิด
แล้วก็ย่างไก่อยู่เด้แต่ว่า มันหนังโยกจังซี่แม่เนาะมาพันหางสินเราขาขาหักที่ทอน ขามุนเขาผมที่ครับ สายพานยาวผมสูบผมอยากจะลูกหลานผมมันขาด อย่างมันใกล้ๆ
อืม เถียงนาน้อยพ่อใหญ่ซ้ายค่ะ
ครับได้ให้ เวลากำลังกลัวนั่นเผา เผาก็แห้งอยู่หรอก
อ่า สตาร์ทเครื่อง ติดเครื่องแล้วนะคะ หมุนแล้วค่ะ เอนะคะ เอาเดินไปดูว่าน้ำมันไหลออกบ่ค่ะ อืม ห้อยบวกงัว โอ้ย บวกควายค่ะ บวกควายมานอน เกียกตมนะคะ ตอนนี้แห้งไปแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็พากันอยู่ห่ม นะคะ วิถีชีวิตชาวอิสาน แล้วยังกินค่ะ พริกแจ่วบ่ค่ะ
จ้ะแจวเฮ็ดแจวมา
<laughs> ไปไหนเด้อค่ะ ข้าวเที่ยง
นายถึงมือ เอากองเก็บหอยเด้อเอาลงเอาไปเดี๋ยวมันปักแล้วลูก
อู้นี่ แมงตับเต่าค่ะ แมงตับเต่า อืม แมงตับเต่า มีแมงดาไหมเอ่ย ยังไม่มีนะคะ นี่ตัวดำๆนี่ค่ะ แมงตับเต่า จีหอยค่ะ <laughs> อ่า จีหอย จีหอย
ไม่เล่นน้ำ
ต่อมาหม้อ อันนี้คือหม้ออะไรนะคะ
ต้มปลา
หม้อต้มปลาร้อนๆเลย เปิดฝาไม่ได้ด้วย หาแนวเปิดกัน
เอาผักเข้ามานะ
นะคะ ใจเย็นๆ อู้ มีแม่เป้งน้ำค่ะ แกงต้มปลา ใส่แม่เป้ง หอมอ่า ต้นนั่นใบอีตูเล่าบ่ เอ้ย อีตูไทย หรือใบกะเพรานะคะ โอ้โห นะคะ หากินแบบบ้านๆเฮานะคะ ตอนนี้ก็กินปลาคอหน่อยไปก่อน <laughs> สูบ สูบส่าง ตอนนี้กินปลาน้อยไปก่อนนะคะ โอ้โห แม่เป้ง แม่เป้ง โอ้โห เขาเอิ้นว่าอันต้มปลา ต้มปลาอีหยังค่ะ ปลาแดก ใส่อันยังต้มปลาแดกบ่ ปลาคอ น้ำปลาแดก ใส่แม่เป้ง โอ้โห สุดยอด ต่อมา <laughs> ต่อมาเบิ่งเด็กน้อยอยากเล่นน้ำ อ้าว หลานชายเล่นน้ำแล้ว อู้ คิดถึงลูกชายเด้ว่ะ วิถีชีวิต นะคะ โอ้ ลูกมือ อ่านี่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวค่ะ กินต้มปลาน้ำเพลิน เอาเลยเอาเลยจ้ะ
พากันกินแล้วนั่งหนูกับตุลา
เขาก็สิพากันเอางัวลงมาเลี้ยงนะคะบอกหน้าถ้ำนะคะ เพราะว่าถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ซึ่งบงนี้นี่ปกติก็สิเป็นทางน้ำนี่แหละค่ะ แต่ว่าปีนี้มันแห้งมันแล้งนะคะงัวควายเลยสามารถลงได้นะคะ โอ้โหนะคะ ดูธรรมชาติบ้านเรานะคะ ต่อมานะคะนี่เห็นปะมีบ่องนะคะ เขาจับ ปลาขอดนะคะ หรือบ่องที่มันน้ำมันสิแห้งแล้บ่แห้งแล้เนี่ยนะคะ
ใจเอา
อ่าเลี้ยงงัวจับปลานะคะ บรรยากาศเฮาบรรยากาศบ้านเฮา นะคะ นะคะ อ่านี่ก็หลานชายกับลูกน้องมือซ้ายนะคะ ม่วนคักค่ะ โอ้โห นะคะ บางส่วนก็สิ อยู่น้ำเถียงนาน้อย คนนี้คนน้อยบ่กล้าเล่น
ถ่ายรูปแน่
อืม
ยิ้มยิ้มแน่ยิ้มแน่ยกมือแน่
ยิ้มแน่
ยกสองนิ้วแน่ยกสองนิ้ว อยากอาย
<laughs>